6 ร้านอร่อยริมทางที่ท่าสะอ้าน อร่อยง่ายแวะกินได้ไม่ต้องคิดเยอะตามมา ร้านเค้ก J&P Bakery ใครที่เป็นแฟนขนมหวานห้ามพลาด เค้กเนื้อนุ่ม ราดด้วยครีมสดๆ ที่รสชาติไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป อร่อยจนต้องขอเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น แวะมาลองลิ้มชิมรสความอร่อย และจิบกาแฟหอมๆสักถ้วยนะครับ หมูสะเต๊ะเจอันต้องบอกว่าเด็ดจริง เนื้อหมูที่ผ่านการหมักเป็นอย่างดี จิ้มกับน้ำจิ้มถั่วที่มีรสชาติหวานเผ็ดอย่างลงตัว ยิ่งทานร้อนๆ รู้สึกได้ถึงความหอมของเครื่องเทศ และน้ำจิ้มที่พิเศษมากๆ นี่คือหมูสะเต๊ะที่ต้องแวะมาลอง PNP 246 กาแฟริมทางสุดเก๋ที่ตั้งอยู่ริมทาง จัดเต็มทั้งขนมและเครื่องดื่ม ร้านขนมหวานเจ๊แดง ของหวานร้านนี้มีครบทุกแบบ ลอดช่องทับทิมกรอบที่สดชื่นเย็นๆ ทานแล้วลืมร้อนเลย ทับทิมกรอบที่กรอบหนุบๆ กับน้ำกะทิหวานมันรับรองไม่ผิดหวัง
หอมฟุ้งสโลบาร์ร้านกาแฟคาเฟ่เล็กๆ สไตล์มินิมอลที่เหมาะสำหรับคนรักกาแฟ กาแฟที่นี่หอมกรุ่นรสชาติสมดุลไม่ขมมากจนเกินไป มานั่งชิมจิบกาแฟแบบชิลๆในบรรยากาศสบายๆ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อ
ซังเล้งกี่กระเพาะปลา ใครชอบกระเพาะปลาต้องมาที่นี่ น้ำซุปกระเพาะปลาที่เคี่ยวจนหอมและรสชาติอร่อยจนไม่อยากหยุดกิน กระเพาะปลาที่นี่หนานุ่ม เคี้ยวแล้วรู้สึกถึงความสดใหม่ที่มาจากการต้มจนได้ที่ แล้วคุณจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน สุดยอดร้านริมทางในท่าสะอ้าน ใครมาทางนี้ต้องแวะมาชิมกันให้ได้ อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับ เพราะอร่อยทุกเมนูแน่นอน